สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ FPL Seankangsnam นะครับ มาแล้วครับกลับมาแล้วแฟนตาซีนะครับ ก็จะเตะแล้วนะครับ คืนนี้ ตี 2นะครับตี 2มันจะขึ้นว่าวันที่ 6 ใช่ไหม6 สิงหาตี 2ก็คือคืนนี้นะครับ ผมอย่าหลงวันกันนะครับ ก็อย่าลืมจัดตัวกันให้เรียบร้อยก่อนนะครับ น่าจะประมาณเที่ยงคืนนะครับ จัดตัวให้เสร็จนะครับผม ก็ เปิดฤดูกาลแล้วนะครับ น่าจะสนุกกันนะครับ ฤดูกาลนี้ก็แมนยูแมนซิตี้ลิเวอร์พูลนะครับ ก็ ซื้อฮาแลนด์มา แมนซิตี้ซื้อฮาแลนด์มาลิเวอร์พูลซื้อนูเยสมานะครับ ก็ ลองดูว่า ใครที่แบบจะปรับตัวได้เร็วกว่ากันนะครับ คนก็น่าสนใจมากนะครับผม ก็มีคู่แข่งนะครับของแมนซิตี้ก็จะมีเชลซีอาร์เซนอลนะครับ ที่ตอนนี้ น่าจะมาลุ้นได้เลยนะครับผม ส่วนเชลซีก็เซ็นลาฮิมสเตอร์ลิงไปนะครับ ที่อาร์เตต้าก็เอาเจซุสมานะครับ แล้วก็ ชินเซนโก้นะครับ อาร์เตต้า ก็มาจากแมนซีนะ ก็ดึงมานะครับ ตอนนี้ตัวที่เลือกก็คือเจซุสที่แบบมีคน เลือกมากที่สุดเลยนะครับ เจซุสนะครับ ก็ต้องมีนะครับ ยังไงก็ต้องมีลองดูนะครับผมสเตอร์ลิงก็น่าสนใจนะครับ ส่วนสเปอร์นะครับ สเปอร์ก็ได้ตัวมาใหม่ก็ริชาร์ลิสันนะครับ แล้วก็บิซูมา นะครับ ก็สนุกแน่นอนฤดูกาลนี้นะครับสเปอร์ ส่วนแมนยูนะครับ ก็ เทนฮากเข้ามานะครับ ก็อย่างที่เห็นกันนะครับ มี อะไรดีๆที่แบบ ดูแล้วอ่ะแพ้ไม่เป็นไร แต่ว่ารูปเกมได้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ อยู่ที่การปรับตัวของนักเตะนะครับว่า ได้ไหมนะครับ เข้ากันได้ไหม ก็กับแผนอะไร ผมก็ว่าน่าจะดีขึ้นนะครับแมนยูปีนี้น่าสนใจนะครับผม ส่วนเวสต์แฮมก็ qualify นะครับ ก็เป้าหมายของเวสต์แฮมก็น่าจะ qualify ไป ยูโรเปียนนะครับตัวนิวคาสเซิลก็หนีตกชั้นขึ้นมาได้นะครับ ด้วยการ จ้างเอ็ดดี้ฮาวมานะครับนิวคาสเซิลนี่การเสริมตัวที่แบบดีมากนะกองหลังคือซื้อมามีซื้อเน็กโป๊ปมาตัวหนึ่งใช่ไหมครับ ก็ผมว่าแม่งปึกแน่ๆประตูนะครับ ส่วนกองกลางคือ บูโน่โกมาเลสก็ดีนะครับ ส่วนกองหน้าก็ กองหน้าใครแล้วนะ <coughs> กองหน้าใครนะตัวใหญ่ๆ นะครับ ก็ผมว่าดีนะกองหน้า มันตัวใหญ่อะเอาไว้โขกอะนะครับ นึกไม่ออกใครแล้วนะ กองหน้านิวคาสเซิลเดี๋ยวผมขอดูแป๊บหนึ่ง นะครับ หน้านิว คริสวูด ก็ แล้วก็ทิปเปียหายเจ็บกลับมาแล้วนะครับทิปเปียฤดูกาลที่แล้วถ้าไม่ตีนแตกก่อนนะแม่งโหดอะผมว่าคือยิงฟรีคิกก็โหดอะไรก็โหดนะครับเล่นดีมากนะครับทิปเปีย ส่วนเอเวอร์ตันก็ <coughs> เอเวอร์ตันกับลีดก็น่าจะนะครับอยู่ระดับกลางๆตารางนะครับผมนอตติงแฮมฟอเรสต์กับ บอร์นมัธนะครับแล้วก็ฟูลแลมนะครับเลื่อนชั้นขึ้นมานะครับผมส่วน ฤดูกาลนี้ก็มี World Cup นะครับเข้ามากั้นด้วยนะครับช่วงวันที่ 21 พฤศจิกายนนะครับถึง 18 ธันวานะครับก็ มันหลายสัปดาห์นะ4สัปดาห์ก็จะมีอาการบาดเจ็บของนักเตะอะไรพวกนี้ก็มีอะไรให้เล่นกันอีกนะครับนอกจากฤดูกาลที่แล้วก็มีโควิดใช่ไหมเลื่อนเตะบ้างเตะเบิ้ลบ้างอะไรเงี้ยครับหลายอย่าง ก็ สนุกดีนะครับ บางคนก็ติดลบจนได้ดีก็มีนะครับส่วนบางคนติดลบแล้ว ไม่ขึ้นคะแนนก็มีครับผม ถ้าติดลบดีๆผมว่ามันก็ได้นะก็ไปนะครับก็ไปนะครับมาดูเตะกันบ้างก็มีนะครับคู่แรกก็จะเป็นคริสตัลพาเลซอาร์เซนอลนะครับ ตี 2 พรุ่งนี้นะครับผม ก็คืนนี้แหละตี 2นะครับ ส่วนตอนเย็นก็ 6:30 ลิเวอร์พูลนะครับ บอร์นมัธแอสตันวิลล่านะครับลีดวูฟนะครับนิวคาสเซิลนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับผมสเปอร์เซาท์แฮมป์ตันนะครับเอเวอร์ตันเชลซี นะครับส่วนวันอาทิตย์ก็จะมีลีดเบรนท์ฟอร์ดนะครับแมนยูเจอไบรตัน เวสต์แฮมเจอแมนซิตี้นะครับผม ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับยังไง ก็อย่าลืมจัดตัวกันให้ดีนะครับ อย่าลืมจัดตัวกันโอเควันนี้ก็มีแค่นี้นะครับสวัสดีครับ